don't afraid be อย่าก,กลัวไม่ต้องกลัวอย่าปีกูอย่าปีโก้ไม่เจ้าป่านะไม่เจ้าป่านะ่ Don't be afraidDon't be afraidDon't park afraid. hereDon't park here ห้ามจอดตรงนี้ อย่าจอดที่นี่ห้ามกุดลวดตีนไนอย่าเปกึดรวดตีนไงตีนีา้มากำไมย่ะยะกตีนี้มากำไมยะยะ่อยะก don't park here don't park h don't drop it don't drop it อย่าขับรถเร็ว อยากขับรถเร็วอยากปีโอไว้ don't drop it don't drop it อยากขับรถเร็วอยากขับรถเร็วอยากปีโอไว้อยากปีโอก้าไว้เยียมมาเมามาเนี่ยยมยมมาเม้ามาเนี่ย don't drive fast don't drop it